เฮลิคอปเตอร์จู่โจม T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ATAK ของประเทศตุรกีคือหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาอาวุธของประเทศในยุคใหม่ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนกำลังพลและป้องกันชายแดนในภูมิประเทศที่หลากหลาย โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมแบบภูเขาและพื้นที่ลาดชันซึ่งมีความซับซ้อนสูง T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ATAK เป็นผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างบริษัท Turkish Aerospace Industry ไทย และบริษัท Leonardo ของอิตาลีซึ่งใช้พื้นฐานจากเฮลิคอปเตอร์รุ่น Agusta เอ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Mangusta ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีสมรรถนะสูงขึ้น โดยถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการและสภาพภูมิประเทศของตุรกีโดยเฉพาะ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์คู่ แอล เอช ที อี ซี ซี ที เอส แปดร้อยถึง สี่ เอ ซึ่งให้กำลังแรงขับสูงช่วยให้สามารถบินได้ในสภาพแวดล้อมที่ความดันอากาศต่ำ เช่นบริเวณภูเขาสูงหรือในอุณหภูมิร้อนจัดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินราว ห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร พร้อมเวลาในการบินต่อเนื่องประมาณ สาม ชั่วโมง T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ATAK ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจรบที่หลากหลาย มันสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบสามลำกล้องที่ด้านหน้ารวมถึงจรวดแบบนำวิถีและไม่ได้นำวิถี เช่นจรวด CIRIT ขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร และมิสไซล์ต่อต้านรถถัง UMTAS ที่ผลิตภายในประเทศตุรกี ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นของ T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบในเวลากลางคืน ระบบติดตามเป้าหมายด้วยเลเซอร์ และเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายแบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นและโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยหรือในยามค่ำคืน T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ยังมีความคล่องตัวสูงสามารถบินในระดับต่ำได้อย่างเสถียร และยังมีระบบป้องกันตนเองเช่นระบบปล่อยแผ่นโลหะหลอก ชาร์ฟ และระบบปล่อย flare flare เพื่อลวงอาวุธนำวิถีของศัตรูช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในภารกิจที่อันตราย ภายในห้องนักบินของ T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและรองรับการทำงานร่วมกันของนักบินสองคน โดยมีทั้งนักบินหลักและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธ ซึ่งสามารถแบ่งหน้าที่กันควบคุมภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทั้งสองตำแหน่งได้รับการป้องกันด้วยเกราะกันกระสุนเพื่อเพิ่มความปลอดภัย T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไม่เพียงแต่ถูกใช้โดยกองทัพตุรกีเท่านั้น แต่ยังเป็นที่สนใจจากหลายประเทศทั่วโลก เช่น ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ และประเทศอื่น ๆ ที่กำลังพิจารณานำไปใช้งานในภารกิจป้องกันประเทศ ด้วยความสามารถในการรบที่ครอบคลุมและต้นทุนการใช้งานที่เหมาะสม เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีของตุรกี โดยการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ในประเทศ ทำให้ลดการพึ่งพาการนำเข้าและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตเพื่อรองรับตลาดต่างประเทศในอนาคต T หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ATAK ไม่ได้เป็นแค่เฮลิคอปเตอร์จู่โจมธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือที่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศตุรกีในเวทีอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศระดับโลก มันเป็น